สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมรถสวยทรงหรู VIP น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ กับ Nissan Teana นะครับ คันนี้ตัวท็อปปี 2012 มือเดียวป้ายแดงครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยแต่งซิ่ง รถสวยทรงหรูดูดีมีระดับจัดไปครับกับ ViP เที่ยน่านะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดมี push start นะครับ แล้วก็มีซันรูฟครับ คันนี้งามสภาพดีนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นเครื่อง 2005 นะครับ เกียร์ออโต้ ใครสนใจนะครับ ราคา 169,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,900 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปี เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ ทรงหรูดูดี VIP จัดไปครับ ใครที่สนใจและชอบเทียน่านะครับ ทั้งสภาพทั้งราคาบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอน สายนี้สภาพนี้จัดไปครับ มีสรุปนะครับ ภายในก็สวยมากๆครับ เบาะหนังสวยๆ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ push start นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ แล้วก็กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มี push start นะครับ รถสวยทรงหรูดูดีแน่นอนนะครับ กว้างนั่งสบาย เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยครับ แล้วก็มีแอร์หลังมีม่านหลังไฟฟ้าครับ รถสภาพดีสุดๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานชอบรุ่นนี้นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2005 นะครับ เหมาะสำหรับคนที่พร้อมและก็เข้าใจนะครับ ใครที่สนใจเข้าใจเอาไปใช้งานได้เลยครับ ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ รถสวยสภาพดี และก็ไม่เคยชนมือเดียวป้ายแดง ตัวท็อปปี 2009 นะครับ รถสวยสภาพดีทรงหรูจัดไปในราคาแบบนี้นะครับ 169,000 บาทนะครับ ขายราคานี้เลยครับ ใครรับได้เตรียมเงินมาครับ ขับกลับได้เลยครับ 169,000 บาท ขายเบาๆ ขายถูกๆนะครับ มี push start นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน central lock แอร์แบ็ก ABS นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า ไมล์แท้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีกอไม่มีหมกแจ้งตรงแจ้งชัด คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คให้นะครับ ภายในสวยทรงหรูดูดีในสไตล์ของเทียน่านะครับ ใครที่สนใจนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ตามแฟนเพจหรือ YouTube นะครับ มีคนรีวิวเฉพาะเจาะจงไปเลยครับสำหรับผมก็รีวิวเพื่อการขายก็จะเน้นสภาพเน้นคัด แล้วก็เก็บงาน แล้วก็นำเสนอให้กับสมาชิกนะครับ ยิ่งถ้าใครคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นนะครับ เหมาะมากครับ ผมคัดสวยเช็คสวย เก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ จัดไป